สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ อาร์เซน่อล ควงสเปอร์ เร่งคว้าอีวานโทนี่ล่าตาข่าย ไก่เล็งกองหลังทีมชาติญี่ปุ่น เสริมแนวรับตลาดหน้าหนาว ทีมซาอุ หวังทุ่มเงินเซ็นเดอบรอยน์เสริมทัพ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ อาร์เซน่อล ควงสเปอร์ เร่งคว้าโทนี่ล่าตาข่าย อาร์เซน่อลและท็อตแนมฮอตสเปอร์สองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมดำเนินการยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวอีวานโทนี่กองหน้าจอมถล่มประตูของเบรนท์ฟอร์ดไปร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า ปัจจุบันดาวยิงวัย 27 ปี อยู่ระหว่างการชดใช้โทษแบนจากคดีพัวพันกับการพนัน และมีกำหนดกลับมาลงสนามอีกครั้ง ในช่วงกลางเดือนมกราคม ซึ่งทำให้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลและไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซน่อล อยากได้ดาวยิงรายใหม่เข้ามาแบ่งเบาภาระของกาเบรียลเชซุสหัวหอกชาวบราซิล ที่ยืนเป็นตัวหลักมาโดยตลอด และโทนี่ก็เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆ ที่อยากจะได้ตัวมาร่วมงาน ขณะที่อังเก้ปอสเตโคกรูนายใหญ่ของสเปอร์ อยู่ระหว่างมองหากองหน้าเข้ามาหมุนเวียนกับซอนฮงมินศูนย์หน้ากัปตันทีมชาวเกาหลีใต้ โดยมองว่าโทนี่เป็นทางเลือกที่เหมาะสม เนื่องจากคุ้นเคยกับการเล่นในลีกอังกฤษอยู่แล้วสำหรับอีวานโทนี่ยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี 2025 และมีค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ไก่เล็งกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นเสริมแนวรับตลาดหน้าหนาว สเปอร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ในการยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวโคอิตาคุระเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติญี่ปุ่น ของโบรุสเซียมินเซนกลัดบักไปเสริมแนวรับ ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า อังเก้ปอสเตโคกรูเทรนเนอร์ของสเปอร์ อยู่ระหว่างมองหากองหลังคนใหม่ที่ไว้ใจได้ เข้ามาหมุนเวียนกับ 2 ตัวหลัก อย่างคริสเตียนโรเมโรและมิกกี้ฟานเดอร์เฟนโดยชื่อของอิตาคุระก็อยู่ในความสนใจเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันโปสเตโคกูก็เตรียมจะปล่อยเอริกไดเออร์กองหลังทีมชาติอังกฤษออกไป หลังจากไม่อยู่ในแผนการทำทีม และเตรียมเข้าพูดคุยกับบอร์ดบริหารของสโมสร เพื่อคว้าตัวอิตาคุระกองหลังแดนซามูไรวัย 26 ปีเข้ามาทดแทน นับตั้งแต่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเล่นกับมินเซนกันบักเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อิตาคุระก็โชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง และกลายเป็นตัวหลักของทีมมาจนถึงตอนนี้ โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 30 เกม ยิงไป 2 ประตูสำหรับกองหลังซามูไรยังมีสัญญากับมินเซนกลัดบักถึงปี 2026 และมีค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์ทีมซาอุหวังทุ่มเงินเซ็นเดอร์บรอยเสริมทัพ ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังออกมาประโคมข่าวว่า บรรดาสโมสรมหาเศรษฐีในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบีย กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ที่จะยื่นข้อเสนอดึงตัวเควินเดอบรอยน์จอมทัพกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมในซัมเมอร์หน้า รายงานระบุว่า แม้ในลีกซาอุดิอาระเบีย จะมีนักเตะระดับโลกย้ายไปค้าแข้งหลายราย ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ คริสเตียโนโรนัลโด ซาดิโอมาเน่ โรเบโตเฟร์มิโน ริยาดมาเรซ และคาริมเบนเซม่า แต่ล่าสุดพวกเขายังพยายามที่จะทุ่มเงินล่าตัวเดอบรอยน์ไปโชว์ฝีเท้าให้ได้ ปัจจุบัน สถานการณ์ของเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเบลเยียมกับแมนซิตี้ ไม่ค่อยสู้ดีนัก ภายหลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนี้ และต้องพักยาวหลายเดือน ซึ่งทำให้เจ้าตัวไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีม ขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มีข่าวว่าแมนซิตี้กำลังทบทวนอย่างหนักในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับเดอบรอยน์ ซึ่งสัญญาเดิมจะหมดลงในปี 2025 นี้ เนื่องจากผู้เล่นมีอายุ 32 ปีแล้ว และสภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมสำหรับเดอบรอยน์ถือเป็นคีย์แมนของแมนซิตี้มาตลอด 9 ปี โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 358 เกม ยิงไป 96 ประตู พร้อมกับพาทีมกวาดแชมป์มาได้อย่างมากมาย ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องซิลล่าพาดูบอลได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ